เปลี่ยนฝาชักโครกด้วยตัวเองง่ายๆ ทำยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นก็สั่งฝาชักโครกจากออนไลน์มาก่อนเลยนะครับ ผมเลือกใช้ยี่ห้อคอตโต้ครับ ดูแล้วแข็งแรงทนทานดีจากรีวิว แกะเสร็จแล้วก็มาถอดฝาชักโครกอันเก่าก่อนนะครับ วิธีถอดก็เอาคีมจับตัวล็อกด้านล่างไว้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ถอดน็อตออกจากตัวชักโครก ไหนๆก็ถอดแล้วก็ทำความสะอาดไปเลยนะครับ หลังติดตั้งเสร็จจะได้สะอาดสะอาด พอชักโครกสะอาดแล้วเดี๋ยวก็จะมาติดฝาชักโครกกันนะครับ วิธีติดตั้งก็ทำย้อนกลับเหมือนตอนที่เราถอดได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวยึดของฝาชักโครกรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นลูกยาง ตอนขันน็อตให้กดเข้าไปแรงๆนะครับ มันถึงจะลงรู ถึงจะขันน็อตได้ ตอนแรกผมก็หมุนอยู่นานครับ ว่าทำไมมันไม่เข้าสักที พอจับจุดได้แล้วก็ง่ายเลยครับทีนี้ เสร็จแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ชักโครกใหม่แล้ว อ้อ แล้วก็ฝาชักโครกรุ่นนี้มันเป็น soft close ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราปิดมันจะไม่กระแทกนะครับ มันจะค่อยๆไหลลง ใครที่อยากเปลี่ยนฝาชักโครกจิ้มตะกร้าได้เลยนะครับ